ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปที่ชุมชนบ้านเกาะกกนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเราจะต้องมีผู้ร่วมเดินทางกันนะคะ เราจะแวะไปรับผู้ร่วมเดินทางก่อน1คน ไปกันเลยค่ะ นี่มาแล้วผู้ร่วมเดินทางของเรา
ผู้ร่วมชะตากรรม
<laughs> ปรบมือให้กับพี่นกค่ะ ตอนนี้เราก็มากันถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้มาคุยกับพี่ประธานนะคะกำลังหาข้อมูลความรู้อยู่ว่าที่นี่เขาทำอะไรยังไงบ้างเนาะก็คือที่เนี่ยคร่าวๆคือว่าเป็นศูนย์
โอเค
ให้ความรู้มีองค์กรของราชการหรือชุมชนหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาขอความรู้เพราะว่าตรงนี้มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อปที่ตอนนี้ก็คืออย่างมีชิ้นหนึ่งที่ติดตลาดก็คือว่าเป็นตัวธัญพืช
ค่ะ โอเค
อันนี้นะคะที่ตอนนี้ก็คือจัดจำหน่ายที่ Amazon
อ๋อมีส่งที่อเมซอนด้วย
ก็คือ ใช่ก็คือเหมือนว่าพนักงานที่อยู่ที่เนี่ยค่ะก็จะเป็นเหมือนชุมชนนะคะเป็นเหมือนอาสาที่เข้ามาทำงานมีรายได้ก็คือเป็นรายได้จากการขายของเป็นรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ขายเบรกขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือน่ากินมากเลยอะทุกคน
นะ
ส่วนผสมมีต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าวิธีการ
อืม
ไอ้นี่ทำให้เย็นโดยการเข้าตู้เย็นแต่ตัวเนี้ยทำให้แข็งตัวโดยการเอาเข้าเตาอบ
อืม อืม
แต่ก่อนเรามีปัญหาไอ้ตัวเนี้ยเรื่องของการคงรูป
อืม
เพราะเวลามันเอาออกจากตู้เย็นปุ๊บเนี่ยมันจะนิ่มๆเพราะมันมีเนยถั่วมีน้ำผึ้ง สูตรใหม่ที่ววพัฒนาเนี่ยก็เลยไม่ใส่เนยถั่ว
อืม
แต่เปลี่ยนเป็นผลไม้บางตัวเป็น
อืม
แล้วก็เอาเข้าไปอบในเตาอบ
อืม
มันก็จะแข็งกรอบแก๊
อืม
กๆ
โอเคค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือขนมที่ที่นี่นะคะเขาทำเอง ซึ่งทำจาก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เขาปลูกเองด้วยนะคะ แพ็กเกจก็คือน่ารักมากเลยอะแล้วก็น่ากินมากเลยนะคะ เป็นเหมือนแบบธัญพืชอบแท่งนะคะ มีรสดั้งเดิ
มีรสดั้งเดิมรสผลไม้
มรสผลไม้รวมแล้วก็มีอันนี้เป็นแบบเคลือบช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะรีวิวกินให้ดูนะคะ อันนี้คือ part ที่ชอบมากที่สุดในการมาที่นี่แล้วก็คือการรีวิวกินค่ะ มันเป็นเหมือนข้าวกล่องอะ
อืมอันนี้คือไม่อ้วนใช่ไหม
แต่อันนี้คืออ้วนแน่ๆแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ
<laughs> อ้วนช็อกโกแลต อ่า
อันนี้ ว่าดี
เออ
ผลไม้รวม มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะ เมื่อกี้ที่เขาบอก มีสับปะรดด้วย แล้วก็กีวี น่าจะเพิ่มมาเป็นสับปะรดกับกีวีที่เพิ่มมา
อืม
ก็อร่อยเหมือนกัน
เนี่ยมันเป็นเหมือนมีสมุนไพรแล้วก็ข้าวสาร
อ
เอาไว้เวฟอะค่ะเวฟให้มันมีความร้อนแล้วมันก็เหมือนจะช่วยประคบปวดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนี้แล้วก็
ืม อืมแก้ปวดใช่ไหม นวดคอ ดีหอมหอมมากเลยอะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะเข้าไปดูเครื่องจักรของที่นี่กันนะคะ โอเคเข้าสู่ช่วงสาระเร็วนะคะ
<laughs> แต่เร็ว
สาระเร็วของเราก็คือ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่หลักๆก็คือเขาปลูกข้าวเองแล้วก็ เอาข้าวที่เขาปลูกเนี่ยมาแปรรูปเป็นของต่างๆขายก็คืออย่างหนึ่งละมีข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีเป็นเหมือนหมอนเนาะหมอนสมุนไพรที่แบบประคบอะเอาเข้าเวฟแล้วก็มาประคบอะไรเงี้ยแก้ปวดได้แล้วก็มีอันนี้เป็น
ใช่
snack bar เขาก็มีของแบบรสดั้งเดิมมีรสแบบอันนี้ช็อกโกแลต แล้วก็มีรสผลไม้รวมด้วย ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังพัฒนาเพิ่มอยู่ อืม แล้วก็ ขนมอร่อยมาก แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีโครงการจะทำ พวกของผลิตภัณฑ์ของไทยเพิ่มเนาะที่เขาบอก
อืม ค่ะ
พวกสบู่พวก
ของใช้ในบ้านทั่วไป
ของใช้ในบ้านทั่วไปโดยที่แบบเขาพยายามจะแปรรูปจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เขาปลูกนั่นแหละ
Once again.